สวัสดีครับ พบกับช่างนิกรทางช่องนิกรคนสร้างศิลปะนะครับผม วันนี้ผมมาอัปเดตงานอองค์จำลอง เก้า นิ้วนะฮะ เพื่อที่จะทำเป็นตัวอย่างให้กับลูกค้าดูก่อนนะครับ องค์ เก้า นิ้วนะฮะ พร้อมฐานบัวคว่ำบัวหงายนะฮะ เพราะว่าต้องทำให้ลูกค้าดูก่อนว่าถ้าทำออกมาแล้วเป็นไงนะ องค์จริงก็คือ แปดสิบ นิ้วนะครับ องค์จริงนะฮะกำลังตัดขึ้นรูปทรงอยู่นะฮะ องค์ใหญ่ แปดสิบ นิ้วนะฮะ ที่โรงงานนะครับ องค์ใหญ่ แปดสิบ นิ้วฮะ องค์นี้องค์ เก้า นิ้วเป็นองค์จำลองนะ เพื่อที่จะแกะให้เสร็จแล้วก็ลูกค้าจะขึ้นมาดูนะครับ ตอนนี้องค์ เก้า นิ้วนี้ก็ทำไปได้อ่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ แล้วก็รอทำฐานต่อ เพื่อที่จะให้ลูกค้าขึ้นมาดูนะครับนะองค์จริงนี่เป็นองค์ แปดสิบ นิ้วนะครับ ใหญ่มากฮะ ที่ผมเท่าที่ผมรับงานมาใหญ่มากฮะ นี่ทำเป็นองค์นี้ทำเป็นตัวอย่างก่อนนะครับลูกค้าจะได้ดูตามรูปแบบเลยฮะ เท่ารูปแบบเลยครับ องค์นี้นะฮะ หากลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถทกทักทักมาสอบถามเบอร์โทรได้นะครับ เบอร์โทรนี้เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ นะครับผม ทักไลน์มาหาผมนะ ไม่สั่งไม่ว่านะครับ ช่างนิกรยินดีให้คำปรึกษานะครับผม เพราะลูกค้าทุกท่านจะได้มีความรู้เกี่ยวกับหินที่สำคัญก็เรื่องราคานะครับ ชนิดของหินต่างๆ และรูปแบบพระที่ลูกค้าเลือกอีกนะครับผม มันต่างกันนะฮะ ราคาต่างกัน เพราะว่ามันทำยากง่ายต่างกันนะครับ อยากให้ลูกค้าเข้าใจด้วยนะฮะ ถ้าแบบยากๆมันก็ราคาขยับขึ้นมาอีกหน่อยนึง แต่ถ้าแบบง่ายๆแบบทั่วไปสิงห์หนึ่งสุโขทัยก็ราคามาตรฐานนะครับ ทัก ไอ ดี ไลน์ มาครับผม ศูนย์ หก ห้า ห้า สี่ สาม หนึ่ง เก้า สอง สาม นะครับ ย้ำนะฮะ ศูนย์ หก ห้า ห้า สี่ สาม หนึ่ง เก้า สอง สาม นะครับ ผมจะลงไว้หน้าโพสต์นะครับ เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ นะฮะ ทักมาถามก่อนนะฮะ ไม่สั่งไม่ว่านะครับ เพราะว่าให้อยากให้ลูกค้ามีความรู้ก่อนนะฮะ ก่อนที่จะสั่งงานนะครับ ท่านจะได้รู้ว่าเออหินชนิดนี้เป็นยังไงสวยไหม สีนี้สวยไหม สีนี้เหมาะไหม ท่านจะเอาไปทำปางอะไรนะครับ ถวายที่ไหน ปางอะไรดีอย่างเงี้ย ปรึกษากันก่อนนะครับผม เรามีตั้งแต่พระสามนิ้วจนถึงแปดสิบนิ้วที่ผมทำอยู่ตอนนี้นะครับ แต่องค์นี้ที่โพสให้ดูนี่ก็คือเป็นแค่องค์ตัวอย่างจำลองนะฮะ ที่จะทำให้ลูกค้าดูนะฮะ เพราะว่าเราต้องดำเนินการทำ องค์ใหญ่ องค์ใหญ่ก็ ทำ ให้เด็กๆทำการขึ้นรูปตัดขึ้นมาก่อนนะครับ เป็นสัดเป็นส่วนนะฮะ องค์นี้เป็นองค์จำลองนะฮะ หากลูกค้าท่านใดสนใจงานช่างนิกรก็ สามารถทักมาหรือโทรมาสอบถามได้นะครับผม ตามช่องทางที่ผมได้แนะนำไว้นะฮะ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไปไว้หน้าโพสต์นะฮะ เพราะว่าเป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ฝากลูกค้าทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะ เพื่อที่จะไม่พลาดที่ผมอัปโหลดลงคลิปต่อไปนะครับผม ลงงานว่าผมจะทำอะไรนะครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะผม ช่างนิกรอาจจะไม่เก่งมากแต่ก็จะพยายาม พัฒนาฝีมือ อยู่ขึ้นเรื่อยๆนะครับผมตามรูปแบบงานที่ลูกค้าสั่งมานะฮะเพราะว่าศิลปะไม่มีที่สิ้นสุดนะครับผม หากลูกค้าสนใจก็อย่าลืมนะครับทักมาสอบถามกันก่อนนะครับผม สำหรับ คลิปนี้ สวัสดีก่อนนะครับผม